เมืองสยามใหญ่กว้างไกลก่ายสุดสายตา สิเสาะหายุติธรรมฮ่ำฮอนเห็นยากแท้ คนดีแลถูกใส่ร้ายว่าเสียหายหาโทษ คนชั่วโฉดอิ่มแปร้ครองบ้านนั่งนคร อันว่าความหยาบฮ้ายในโลกเหลือหลาย ล้วนมารุมกายใจเกลื่อนพังทลายม้าง สิ่งสิขวางขัดไว้ไสสิมีอันอื่น เว้นแต่ความดีแก้กลับฮ้ายชนะมาร จารคำคิดฮ่ำฮ้อยนำฮอยปู่อาจสมเด็จ เพิ่นผู้เพชรเม็ดงามแห่งอีสานแดนกว้าง เดินทางไกลย่างก้าวจากเมืองนอนขอนแก่น แสนลำบากใจต่อตั้งบ่หยุดยั้งพัฒนา ทั้งศึกษาพาก่อสร้างเผยแผ่งานปกครอง ปู่ช่ำชองเหลือหลายสมญานามอาจกล้า วิปัสสนาภิธรรมแท้กรรมฐานประเสริฐสา เพื่อประชาโลกกว้างเห็นทางเข้าสู่พระธรรม มหาจุฬานำสืบสร้างสานต่อศึกษาสงฆ์ จนดำรงขยายฐานพระหลานเณรได้เฮียนรู้ ส่งเสริมหนุนก่อตั้ง มจรเมืองขอนแก่น บวรแวนสง่ากล้า บารมีกุ้มอยู่เสถียร แม่นสุดเพียรพากยั้งยังมีอยู่อุปสรรค ปรปักษ์หมู่มาร ยศฐานสูงมาลงสิ้น เขาหมิ่นให้หมองม้างตัดหนทางเฮืองหุ่ง จนชนะมารสะดุ้งเลยสูงขึ้นกว่าเก่าหลัง ญ้อนว่ายังอาจกล้าชนะร้ายกลายเป็นดี บ่เคยหนีอุปสรรครักษาธรรมดำรงไว้ คิดฮ่ำนำฮอยไหว้สายธารธรรมสมเด็จปู่ เฮามหาจุฬาเชิดชู บูชาคุณทุกค่ำเช้า บารมีเต้าหมู่ลูกหลาน